แต่งงานกับฝรั่งการเอาลูกมาอยู่ต่างแดนนะคะฝรั่งเห็นด้วยไหมอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เรามาพูดคุยกันเนาะสวัสดีค่ะป้าป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝรั่งขี้นกกำลังจะต่อ ไอ เขาเรียกอะไรนะโครงเหล็กให้นะคะ มาพูด เอฟ ซี เนาะมีคำถามว่าแต่งงานกับฝรั่งยายจ๋าเอาลูกมาเลยไหม เออหนูถามแฟนหนูนะเขาบอกว่าอย่าเพิ่งเอาไปเลยเพราะว่าตอนนี้เธอต้องเรียนรู้ก่อน เออเธอต้องเรียนรู้ก่อนแล้วก็ปรับตัวเองก่อน แล้วเราต้องไปแพลนดูห้องก่อนเพราะว่าเขาอยู่กับพ่อกับแม่เพราะว่าหลานเนี่ยจะเอามาอยู่กับพ่อกับแม่เขามันจะลำบากอันเนี้ยเขาพูดนะยายจ๋าคิดเห็นเป็นยังไงเพราะว่าเนี่ยตอนกำลังแต่งงานกันพอมาเที่ยวนิสัยถือว่าโอเคเข้าได้ไปเมืองไทยก็เข้ากับลูกได้นะคะแต่ สามีอยู่กับพ่อแม่ เรามาตอนเรามาเราก็ยังอึดอัดมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ชอบ อ่าก็บอกสามีเหมือนกันแต่ว่ามันก็คือบ้านเขาคำพูดนี้ยายจ๋าคิดเห็นเป็นยังไงเนาะ อ่าเพราะเขามีแผนที่จะแต่งงานเขาจะไปแต่งงานหนูเดือนกุมภาปีหน้านะคะ เขาพูดไม่ผิดนะหนู อ่าลูกอายุเท่าไหร่นะคะเราจะต้องพูดความมั่นใจเพราะว่า ให้เขารู้ว่าเราพร้อมที่จะสู้ถ้าเราเอาลูกมาเราพร้อมที่จะช่วยเขา และหนึ่งสิ่งการที่เขาพูดว่าเออเดี๋ยวเรามาแพลนกันก่อนหาห้องอพาร์ตเมนต์ก่อนแล้วเธอเข้มแข็งก่อนเนาะแล้วค่อยขยับมาถูกเขาคิดถูกเพราะเขากลัวลูกเราเนี่ยจะเข้ากับลูก อ่าเข้ากับแม่เขาไม่ได้นะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะแล้วเขาก็คงจะรู้นิสัยของครอบครัวเขาในเมื่อเขาถามและพูดคุยออกมาแบบนั้นเราก็เคลียร์ตรงๆอืมเพราะว่าในช่วงระหว่างก่อนที่ จะแต่งงานเนี่ยการช่วยเหลือเขาเป็นยังไงและพูดกับเขาเลยเพราะว่าเราก็ต้องให้ยกความดีก่อนเริ่มต้นเนาะขอบคุณนะฉันโชคดี ฉันก็หวังว่าฉันไปอยู่กับเธอแล้วฉันเอาลูกไปด้วยเพราะว่าถ้าเด็กเติบโตมากขึ้นมันก็จะลำบากนะคะอยากให้เอามาเร็วๆเนาะ อืมอยากให้เอามาเร็วๆนะคะอ่าเขาก็บอกว่าเนี่ยช่วงเนี้ยรอไปถึงเดือนกุมภาปีหน้าเนี่ยเขาก็จะเตรียมขยับหาอพาร์ตเมนต์ แต่ใจจริงของเขานะ่ะอยากแต่งงานแล้วเอาเรามาก่อนยายจ๋าก็เลยย้อนถามว่าเด็กกี่ปีแล้วตอนนี้ตอนนี้เขาหกขวบอืมโอ้โหถ้าได้มาตั้งเริ่มเลยเนาะมันก็ต้องวัดอะผัวเมียนะคะมันต้องวัดอยู่ที่สองคนว่าเขาพร้อมขนาดไหน เออ ถ้าเขาพร้อมที่จะเอามา อ่า ตอนที่เด็กๆเลยหกหกขวบเนี่ยถือว่าดีลูกเราก็ปรับง่ายแต่ความลำบากอาจจะไปตกเราสักนิดนึงเราก็ต้องให้ความมั่นใจแก่เขาว่าเออฉันจะ สู้ฉันจะช่วยเธอนู่นนี่นั่นนะคะอันนี้คือการเปิดใจหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมองแล้วลำบากนะเออการที่จะ เอาลูกมาด้วย จริงอยู่คำพูดหนึ่งนะ ตัวยายจ๋าเนี่ยไม่มั่นใจสามปีแรกยายจ๋าไม่ได้คิดเอาลูกมา เราคิดอยากจะทำงานทำงาน พอทำงานเต็มที่หนึ่งเราเรียนรู้นิสัยผัวอยู่ด้วยกันนะคะ อยู่ด้วยกันเนาะสามปีอ่ะและเขาก็ห่วงลูกเราห่วงครอบครัวเราหลายสิ่งหลายอย่างทำให้เรามั่นใจ แต่ปัจจัยสำคัญคือยายจ๋ามายายจ๋าได้ทำงานเลย หลังจากสามปี อืมสามีเป็นคนเอ่ยด้วยซ้ำว่าที่รัก เราจะไปเอาลูกมานะ เข้าปีที่สามแล้วขอสัญชาติได้ เธอเตรียมเดินเรื่องสัญชาติเลยอ่ะเราก็เดินสัญชาติเสร็จนะคะตอนนั้นมันก็สองสามเดือนเนาะไม่นานอ่าแล้วเราก็ กลับยายจ๋าก็กลับบ้านไปรับลูกมาคนเดียวด้วยนะ ไปเดินเรื่องโอ้แต่สำหรับเดินเรื่องเด็กอ่ะง่ายเนาะหกขวบสมมุติว่าเราแต่งงานมาปีหน้ากุมภานะคะ ปีหน้าก็เจ็ดขวบเนาะ เรามาอยู่ตั้งหลักสักปีหนึ่งและกระตือรือร้นนะคะเพราะมีลูกพร้อมเรียนด้วยเราอาจจะเหนื่อยแต่เราก็ต้อง อ่าเขาเรียกว่าโชว์อะความสามารถให้เขาเห็นได้ความภูมิใจนะถ้าเรารักเขาเนาะหนึ่งจริงอยู่เขาไม่รวยสองถ้าเขาพร้อมที่จะดูแลเราในส่วนของเราเนี่ยต้องเอาเราก่อนอย่าเพิ่งเอาฝรั่งไปอุ้มครอบครัวอ่ะขอบอกอย่างนี้เลยนะ ถ้าเรามีลูกที่หวังอยากจะเอาลูกมาอยู่ต่างแดนทุกคน อย่าเพิ่งหวังที่จะเอาฝรั่งไปอุ้มครอบครัว อุ้มตัวเองและลูกก่อนเนาะ เออแล้วก็พูดคุยทุกเรื่องราวเลยเพราะข้อดีหนึ่งฝรั่งคนนี้ไม่มีลูกนะเขาจะรักลูกเราเต็มที่แล้วเราก็มีลูกคนเดียวเนาะสอง การที่เขาพูดว่า อย่าเพิ่งเอามาเลยเธอมาลองอยู่ก่อนไม่ผิดและหนึ่งหลักการก็คือเขาเตรียมจะดูอพาร์ตเมนต์ให้เนี่ยเขาบอกเลยว่าตอนนี้กำลังดูอพาร์ตเมนต์อยู่เพราะต้องดูอพาร์ตเมนต์สองห้องนอนนะฮะสองห้องนอนเตรียมรอรับถ้าแต่งงานเราก็ถือว่าดีเลยเราจะได้ไปอยู่อพาร์ตเมนต์เราจะต้องจะได้ไม่ต้องไปอยู่ในบ้านแม่ย่า เรามาเที่ยวสามเดือนเรารู้นิสัยกันโอเคเราปิดบังเรายังไม่ได้เปิดเต็มที่เรายังไม่ใส่เขาเต็มที่แต่การมาอยู่ด้วยกันจริงๆมันจะเป็นยังไงเนาะเขาก็คิดถูกอืมแล้วทีนี้ถ้าเขาวางแผนเราก็ยังมีโอกาสคุย กับเขาอีกว่าเออกุมภาเนาะถ้าเป็นไปได้ฉันก็อยากเอาลูกไปนะเพราะยังเล็กอยู่เออมันอาจจะหนักกับเธอมากแต่ฉันก็จะพยายามช่วยเธอเราก็ต้อง แรงกระตุ้นอะด้วยความรักความห่วงใยเราอยากกอดลูกเราอ่าเราเล่าเรื่องราวของคนอื่นด้วยก็ได้ว่า เนี่ย ชีวิตคนนั้นนะเขาเอาลูกไปวัยสิบกว่าขวบมันลำบากสำหรับเด็กถ้าลูกเล็กๆอย่างนั้นอย่างนี้เธอคิดเห็นเป็นยังไงเพราะว่าพอเขาก้าวมาเป็นพ่อนะคะอ่าของลูกเนี่ยฝรั่งนิสัยก็คือเขาก็จะคิดเผื่อไว้แล้วเออจริงเออใช่มันก็ต้อง หยอกล้อแย่ดูนะทุกคนถามว่ากลัวลำบากกลัวไปไม่รอดถ้าเราไม่วัดและไม่ทดลองมันก็ไม่มีใครรู้ถ้าคิดว่ากลัวลำบากอืม อยู่บ้านเราสบายเหรอ ยายจ๋าขอถามนะ ถ้าคิดว่ามาแล้วต้องสู้ ต้องทน ต้องทำงาน หรือว่าต้องช่วยเหลือลูกเราเข้ามานะ ต่อยอดจากเขาเป็นผู้อุ้มชูเรามาเนาะ ถึงไม่มาให้ได้สบาย แต่เขาก็ความพร้อมที่เขาจะอุ้มเรามาพร้อมลูกเนี่ย ก็ถือว่าเราโชคดีอีกขั้นหนึ่ง และเขาก็รู้ว่าความรับผิดชอบของเขา มันจะต้องไปถึงไหนจนกว่าที่เราจะเข้มแข็งได้นะคะทุกคน อ่า แต่ ฝากถึงทุกๆคนเลยว่า ถ้าเรามีลูกเล็กเราพร้อมที่จะมาเขาพร้อมรับเรา อย่าเอาปัญหาใหญ่ก็คือเงินเงินครอบครัวนะ แม่อาจจะมีส่วนหนึ่งเนาะ หมื่นหนึ่ง สามร้อย ยายจ๋าว่าไม่น่าจะทำให้เขาลำบากนะคะ ส่วนอื่นส่วนหนี้ส่วนสิน ส่วนอะไรเราเริ่มต้นใหม่เนี่ย อย่าพึ่งพดังเข้ามา เราต้องเอาตัวเองและลูกให้เป็นหลักก่อนนะ เปรียบเทียบเท่าตอนนี้เราวัดที่แม่เราอายุเท่าไหร่หนี้สินที่เคยเป็นมาเสียแต่ดอกมาตลอด อ่ะ ปล่อยมันไปก่อน อย่าพึ่งเร่ง อืม เพราะระหว่างที่จะมายืนพร้อมสองคน แต่ถ้าเราพัง อันนี้ก็อยากได้ อันนั้นก็อยากดี อยากให้เขาต้องการที่จะผลักดันให้หมด อันนี้ยายจ๋าให้ไอเดียนะคะ อ่า สุดท้ายถ้าเขาไม่ไหว มันก็จะเกิดปัญหาให้แก่ตัวเองนะคะ เราต้องยึดมั่นก่อน คุยกับเขา สิ่งที่เราอยากทำ เล่าเกริ่นกล่าวให้เขาได้รู้ว่าสิ่งที่เราอยากทำคืออะไรบ้าง ถ้าเขามีแรง เออ หรือเขาเสนอ เราเล่าสู่ฟังแล้วเขาสนอง เราก็ขอบคุณเขา ก็แค่นั้น แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องไปอินอะไรมากมาย เนาะ ถ้าเราเลือกผู้ชายคนนี้นะคะ เพราะว่าจุดนี้คือจุดเริ่มต้น อืม จุดการเรียนรู้ อ่า มันไม่ใช่ อ่า เขาเรียกอะไร ถนนที่สวยหรู เรายังจะต้องมาปรับกันจริงๆ เวลามาอยู่ประเทศนอก เรายิ่งเอาลูกมาใหม่ๆด้วยนะคะทุกคน แต่ยึดมั่นว่าถ้าเราเข้าใจผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้นิสัยเป็นยังไง ห้าสิบ ห้าสิบ มีได้มีเสีย อืม สิ่งไหนที่ไม่ใช่เราก็ปัดเป่าไป มันก็อยู่ได้ อืม ถ้าเราไม่วาดเกินฝัน แล้วหวังกับเขาจนเกินแรงที่เขา ช่วยเราไม่ได้เนาะ ก็หวังว่าให้ได้เอามาด้วยแล้วกันเนาะ ก็ลองดูเกริ่นกล่าวดูนะคะ แต่ฝรั่งพูดเขาก็ไม่ผิด เนาะ ไม่แน่เขาอาจจะได้พัดเมนต์มันเป็นแรงกระตุ้น เราเห็นเรารักลูกนะคะ เราไม่เคยทิ้งลูกเนาะ ถึงแม้เราอยู่เมืองไทยเราทำงาน เราก็อยู่ในบ้านไปทำงานเย็นมาก็เจอลูกถึงแม้ให้ยายเลี้ยง เออ แต่พอเราเอามาปั๊บนะคะ อ่า มันก็จะอบอุ่นในหัวใจ จุดตรงนี้มันเป็นแรงบันดาลใจที่เรากระตุ้นได้ ถ้าเรารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เราพึ่งได้ เราก็ต้องมีเทคนิคการถามการไถ่และการคุยนะคะ อืม แต่ถ้าหวังให้เขาอุ้มทั้งครอบครัว เนาะ อืม ทั้งทั้งที่แรงเขาไม่ไหว อันเนี้ยเราเรานั่นแหละ จะแย่เนาะ ก็พินิจพิจารณาดูพี่น้องคะ ก็ให้แนวทางนะคะ อืม ทางนี้ทางนั้นก็อยู่ที่ตัวเองเลือก เพราะชีวิตช่วงนี้เขาเรียกว่าช่วงกำลังก้าว ช่วงกำลังเดิน ช่วงกำลังเลือก ตัดสินใจจะเอายังไงนะ เพราะคนเราน่ะ บุญวาสนาเราแค่นี้ เนาะ เราจะมายั้ง เพื่อจะหาดีกว่านี้ บางทีโอกาสนี้มันยากที่จะเข้ามา แต่ถ้าเรามั่นใจหรือมีตัวเลือกหลายๆ มุมมอง อืม เราก็เปรียบพินิจพิจารณาได้ แต่ถ้าเรามีแค่คนคนเดียว และเราก็เคยได้กับเขา และไม่เคยได้รับจากใคร สิ่งที่มาต่อยอดและเคลียร์คุยเนาะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มันต้องใช้เวลาและมันก็ต้องเรียนรู้กันไปตลอดจนหมดอายุไขของความรักหรืออายุไขของชีวิต <laughs> นะเดี๋ยวนี้นี่ฮอร์โมนนี่โหเถียงเมียดีนะเนี่ย เราก็ต้องฮึบฮึบฮึบนะคะบอกเลยว่ารู้และเข้าใจกัน มันเป็นแค่เรื่องเมื่อวานนะเรื่องปัจจุบัน after ชั่วโมงนี้อาจจะทะเลาะกันก็ได้เนี่ยหนีไม่พ้นพี่น้อง เพราะฉะนั้นเรายึดติดคำว่าเข้าใจเพียงวันนั้นวันเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสานต่อเรียนรู้ปรับขึ้นลงนิสัยระหว่างกันสองคน เอาจริงๆนะ เปรียบเทียบบ้านนี้เลยเนี่ย <laughs> เชื่อเถอะว่าทำงานร่วมกันเนี่ยต้องได้ทะเลาะกันแน่มามา moet helpen อะให้ช่วยไหม Moet ik helpen อ่าเดี๋ยวก่อนพะนะ เบิงเด้ <laughs> สู้ๆกันทุกคน